For passengers who check in
ใช่
ฮะ
using the mobile application, website, or
อีก2 วีคไม่ได้อยู่แล้วทำไมอ่ะ
and have not had installed
ขอดูรูปพี่แพนหน่อยจี
to counter the check-in process, please contact the outsourced at gate number 26, gate number 26 for travel document verification.
งานยุ่ง
Thank you for your cooperation.
รับผมเป็นลูกจ้างไหม
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบค่ะสำหรับผู้โดยสารการบินไทย
จะไปออสเตรเลีย
เที่ยวบินที่ XJ628
ไปดูช่องบิงซี่มาแล้วแบบ
ซึ่งจะเดินทางไปมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ผู้โดยสารที่ทำการเช็คอินด้วย
มิกซี่
บิงซี่
ระบบผ่านช่องทางเว็บไซต์ mobile แอปพลิเคชันหรือเข้าเช็คอินอัตโนมัติที่ยังไม่ได้ทำการตรวจสอบเอกสารการเดินทางหรือเคาน์เตอร์เช็คอิน ขอความกรุณาติดต่อพนักงานณประตูทางออกหมายเลข 26
เหลือหยุดวันหลังมาเลยเลยนี่
เพื่อทำการตรวจสอบเอกสารการเดินทาง
พี่เล่จะว่างพาเที่ยวหรือเปล่าโทษนะอัพตอนนี้เอาให้ผ่านเกาหลีก่อน พี่เล่ที่ออสมันหน้าหนาวกี่เดือนอะ โอเคค่ะพี่หรอก อร่อย มาช่วงหน้าหนาวทำไมอ่ะ ไม่อยากไปเจอหน้าหนาวอ่ะอยากไปหน้าร้อนอ่ะ4 เดือน
ดีจัง
ก็ไม่นานนะ
ก็ดีกว่าไทยอ่ะ ไทยมีอยู่4 วัน
แล้วพี่เลชอบหน้าหนาวหรือหน้าร้อน หน้าร้อนตอนนี้เลยอยากไปที่แบบว่าไม่ร้อนมากไม่หนาวมากอะไปแบบโรดทริป ไปทางแบบทะเลอ่ะทะเลสวยมาก ก็เลยชอบหนาว ทำไมทุกคนชอบหน้าหนาว
ไม่ร้อนไง
ขนาดนี้ขนาดนี้ อร่อยเลยค่ะ เอาครึ่งหนึ่ง
เอาคำใหญ่ไป
เนี่ย
ทำไม
อ่ะ
ไม่เหนียว
นานที
เมษาพฤษภาอากาศดี มีหิมะไหมพี่เล
อืมพี่ออสมีหิมะปะเหมือน มีปะ เหมือนมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นปะ
ไม่มี ไม่มี
นี่ไงแล้วหนูย่างของแค่กินหมดเลยอะ
ไม่เหรอ
มีเหรอ คิดว่าไม่มี
อ๋อดูเออ จริงดีจังเลยอ่ะ
พี่ออกคือร้อนก็ร้อนจัดหนาวก็หนาวจัดปะ แต่ไม่ค่อยเหมือนยุโรปยุโรปหน้าหนาวเยอะกว่าหน้า ร้อน อร่อยอันนี้ค่ะ
เหมือนจะเป็นไข้เลยอะ ต้องนั่งรถไป4-5 ชั่วโมง รถทิปอะเหรอ
ถ้าเหมือนเป็นไข้ เชื่อ
อืม
ถ้าเป็นไข้เป็นเพราะอะไรวะ คือแบบเป็นไข้กันหมดเลย25คือร้อนไหมที่นี่
25ของเมืองไทยคือแบบ สวรรค์อ่ะ
ไม่แต่ต่างประเทศแดดแรงกว่าที่ไทยนะ เหมือนแบบมันใกล้พระอาทิตย์กว่า
อืม
มันไม่มีชั้นบรรยากาศไงมันร้อนแบบ แล้วร้อนแบบทรมานอ่ะ
มันจะใกล้กว่าได้ไงมันต้องไกลกว่าดิ เส้นศูนย์สูตรเราอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตร
แดดแรง แต่คือความรู้สึกหมายถึงว่ามันร้อนเหมือนแบบมันอยู่ใกล้พระอาทิตย์แบบนี้ปะ แต่คือหนูไม่รู้ว่ามันใกล้หรือไกลแต่เวลาตอนกลางคืนอ่ะ ฟูมูลอ่ะลูกขนาดเนี้ย มันอยู่เหมือนอยู่บนหลังคา เหมือนแบบมันใกล้มากอ่ะ ดีไหมไอ้ไหม
เอา
เอาเลยไหม
เอาอันไหนอีกอ่ะ
สั่งให้กินเอง
ฮะ
กินอีก
ก็น้ากินดิ
ก็กินด้วยกัน
อยากซดน้ำ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ป่ะ มีร้านหนึ่งอร่อยมากอยู่ตรงสี่ย่านเดี๋ยวพาไปกิน
ชอบกินทุกอย่างที่เป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วพี่โซดากับหนูพี่ก็ติดกันแล้วก็
ไม่ติดหรอกข้าวแข็งแรง
ถ้าหนูบอกจะเป็นไข้เลย
มันไม่มีชั้นบรรยากาศแดดแรง พูดเล่น
รู้ปะ ทำเหมือนตอนอยู่ต่างประเทศอะที่แบบทำโง่ๆใช่ไหม
ไอ้บ้านเขาร้อนเนาะเป็นโม มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ถามแม่ไม่พี่ถึงยัง
ถึงหน้าแล้ว ยังไม่กินผักใช่ไหมข้าวหรือว่า
เข้าใจปะ
อืม
หมวก เผ็ด
เส้นเล็กใช่ปะ
มันเป็นเส้นเล็กที่เป็นแบบไม่ใช่เส้นเล็กแบบ เหมือนเส้นลวดหนามเส้นเล็กลวดหนาม ทุกคนจะคุยก็รีบคุยนะ เดี๋ยวจะไปนะ พี่แนนนี่ส่งพวกมึงให้
ขอบคุณครับพี่เนน
พี่แนนขอบคุณชุดด้วยนะคะ
ให้ผู้กล้าขอบคุณครับ
ไปอันนี้ดิ ไม่แฟร์ มีเพียบเลยแม่
มันยังไม่ได้รับ
แบบทั้งหมดกับแบบทั้งหมดกี่เดือน
เก่ง
ทุกคนขออุ้งมือคนละดวง
โล่งใจเว้ย พี่ดีทีขอบคุณหมีครับ ขอกินอีกได้ไหม อร่อยอ่ะ สี่ย่านอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะ
อะไรนะ
อร่อยแบบ
ถ้าเรามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น เยอะปะ กินได้ทุกวัน พี่เลส่งหัวใจให้
ขอบคุณครับพี่เล ดูนะ ดูกรามนะ พี่บัวตองขอบคุณครับ
แม่บัวตอง
พี่บัวตอง
แม่บัวตอง
ไปบับพายที่เขาสนุกครับขอบคุณครับพี่ปอมพี่เอ็มขอบคุณครับพี่ฟ้าขอบคุณครับดูกรามนะ ดูกรามดิ
มันเป็นปกติ
ของข้ารู้สึกว่าข้ามีเนื้อกล้ามเนื้อเยอะกว่าคนทั่วไปอ่ะ หัวก็ใหญ่กว่า แทบจะไม่มีเลยดูของข้า เดินทางปลอดภัยโอ๊ยแล้วกูอ่านแชทแม่ทำไมเนี่ย
อ่ะกินเถอะ
ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับอีก7 นาทีไปละ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ที่ปูซาน
พี่เลเป็นเจ้าของร้าน ที่นู่นอ่ะ
ใช่
แบบจริงป่ะพี่เล
พี่เดบอกมึงรู้ดิกู เดินทางปลอดภัยนะขอให้พันตอมอม ใครบอก
พี่แพนบอก
ผมก็มั่วไปงั้นแหละ
อืมจริง
ผมก็ไม่รู้ ไม่แต่พี่เลจะมีมาเปิดร้านที่ไทยไง
อันนี้เรื่องจริงใช่ปะ
มี3 สาขา
ขออยู่สักสาขาหนึ่งนะ แค่แพง ไม่รู้อะถือว่าพูดแล้วก็ทำไม่ได้
เดี๋ยวพวกเราจะไปเยือน
ไปทำงาน
ขอดูพาสปอร์ตหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
หมด
แตงโมแม่แตงโม
สวัสดีครับน้องแพนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เทียน
เฮ้ยสวัสดีค่ะน้องฝนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนเธอสองคนไปกินอะไรกันดึก
กำลังจะไปเกาหลีครับตอนนี้
ๆอ๋ออยู่เหรอ
กำลังจะไปครับยัง
อ๋อกำลังจะไป
บินตีสอง
อ่าวิไปเที่ยวเดินทางปลอดภัยนะเที่ยวให้สนุกนะ
จะไปตอนไหนเรียน
ว้าว
<laughs> เออเรามาเล่นกันเดี๋ยวหาอีกสองคนดีกว่า
ได้ครับ
เคลียร์รันเวทีพี่แอมเข้าได้แล้วพี่แอม ให้ดูสิ มีใครอีก อืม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  อืม
พี่มิ้นสวัสดีครับ
หรือว่าน้องแพนมีอีกสักคนหนึ่งไหมฮะ
นี่ไงมี
อ่า
สวัสดีครับพี่เต้
อ้าวสวัสดีครับเต้
สวัสดีครับพี่ พอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้สวัสดี
สวัสดีแม่สองแสบจ้าอ่ะ
โอ้ my god เอาอะไรไปสู้เนี่ย พอหามาอีกคนนึงไหม
เออ
เพื่อน
เอานะ
น้องกำลังเดินทางเตน้องกำลังจะเดินทาง
ให้เขาไดีนโทษครับ
อื ม
อยู่สนามบินครับ
<laughs> นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยเหรอฟู
ลำไยโลอะไรครับพี่ เดินทางไปไหนเดินทางไปไหน
ลำไยไม่พังแต่ ลำไยไม่
อะไรไปคิด
เอาดีๆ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 ไม่ต้องรีบ
ไปคิดมาก่อนไปคิดมาก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่ง ไปไหนไปไหนเดินทางไปไหน
ไปเกาหลีครับ
ไปเกาค่ะ
ไปเกาหลีเอาดีๆไม่ได้ น้องฝนไม่ได้
ไป
อ๋อไปเกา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 เฉย
อ่า
ไปซี่ไปซี่ที่พี่เตบอก
อ๋อไปซี่โอเค ว้าว
มี
ไม่
คนไหม เขาปฏิเสธผมหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะดูพี่จะดู
ผมมีโกลันผมมีมังกร
อืม
ผมมีแค่นี้แหละ
ปุ๊บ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 ของพี่มีมังกร
อ่ะเดี๋ยวก็มังกรแล้วกัน
มีพิษ อ่า
มันคงแบบมึงอีกแล้วเหรอ
ดิวี่รับหรือเปล่ารับหรือเปล่า แบบว่าเผื่อแบบจังหวะร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะกดจนกว่ามันจะรับ
<laughs> งานเร่งงานเร่งงานกดดัน พี่สายหยุดสวัสดีครับ
พี่ชนกสวัสดีครับ
<coughs>
อ๋อหรือว่าไปห้องน้ำหรือเปล่า
สวัสดีคุณดารินครับสวัสดีครับ
พี่เล่สวัสดีครับพี่เล่ตื่นหรือไม่นอนยังไม่นอนใช่ปะ
ทุกคนวนใจส้มได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เดี่ยวๆไปเลยค่ะ
อยากจำเวลากับนาฬิกาที่หยุดเดิน
ไอเอาเดี่ยวๆไปเลยค่ะใครแพ้คนนั้นเต้น
ยังไม่เต้นนะคนหนึ่ง
อืม
กูเต้นแน่นอน
<laughs> กูด้วย <laughs> กูด้วย ลักษณะจะเต้นคู่
มันเร็ว
เห็นมีพี่แพทริกไลฟ์อยู่อ่ะแต่ว่ามีไหมของพี่มีปะ
อืม เดี๋ยวมี
อ้าวผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
มีคนนี้มี
เอาไม่ทันละ
อ่ะ
ได้แล้วพี่เอาเลยเขาจับคู่ไปแล้ว
ถึงแล้วคุณใจส้มครับ
คนนี้อ่ะ
มีคนแชร์มาเลยตื่นเหรอ พี่เล่ตื่น
ใคร
ฮัลโหลรีมา
สวัสดีครับ
พี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเทียน
สวัสดีครับคุณโจสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับได้ชินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
อ๋อโอเคครับน้องนุ่นได้ครับ
สวัสดีครับพี่เอมี่สวัสดีครับ มาจอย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 กันสักแมตช์หนึ่ง
But you want it
คุณไหนค่าน้องเจ แบ่งทีมยังไงดีโอนได้ออกไหม
ได้พี่
ได้ครับ
หนึ่งสอง
โอเค 1 2 3
หนึ่งสองสาม
ไม่ผมอยู่พี่โจ
อยู่กับพี่โจ
อ่า
พี่โจ
พี่โจครับพี่โจ
โจนะโอเค
Very good แหละน้องเทียนจ๋า
<laughs> เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยไปทุกคนฝากเข้าใจด้วยนะ
พี่โจนะครับ
โอ้ยแต่เมื่อกี้เห็นน้องเทียนเดือดมาก
อะไรนะฮะ
เมื่อกี้เห็นน้องเทียนเดือดมากต
<laughs>
อนเข้าไปส่งใจส้มยังเดือดเลย
เดือดเพราะพี่ตาสิพี่ตาแบบเฮ้ยนะครับทุกคนนะครับ
เออพี่ตั๊กใช่ ใช่
อย่างเงี้ย
เอาเลยครับส่งเลยครับส่งเลยครับ
พอไปกี่วัน
เชียร์มัน
โอ้
ไป6 วันครับ
เชียร์มันเชียร์
เอา 6 วัน
มันมากมันมาก
มัน
ไปอยู่แถวไหน
ไปปูซานกับโซลครับ
โอ้ปูซานพี่ชอบปูซานมากเลยนะอย่าลืมไปเดินตลาดปลานะ
แท็บจอแท็บใจกันก่อนนะครับ
ผมยังไม่เคยไปเลยจะไปครั้งแรก
หนูชอบปูเสือก
ทิก้ามาส่งใจส้มทันเปล่าทิก้า
ใครใคร
หนูชอบปูเสือก
ใครใครถามใครถาม
คุณนิดขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณนิดนะครับ
ฝน มันจะเจ็บเข่านะลูกมันจะเจ็บเข่านะ
หนูไม่เจ็บพี่แทนเจ็บ
อ๋อ แต่ก้นลายนะก้นลายนะฝน
<laughs>
อ๋อเข้ามาปูเสือนี่เอง
<laughs> ปูเสือ
ว่าเราฝากเข้าจอเข้าใจให้หน่อยนะครับไปทุกคนเร็ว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 สามการเข้าใจ1คะแนน
นะครับผม
มาหลายวัน
คุณนิดสวัสดีนะครับ
พี่เลมว่า
เขามีการ booster ใช้ตอนไหนนี่ต้องถามคุณอิ๋วเลยนะครับ
ผมท่านเดี๋ยว
นี่ mission bonus ครับทุกคน
ไม่มีอะไรแย่เท่ากับอะไร
เฮ้ยกลับมาแล้ว
ครับ
กลับมาแล้วทุกคนกลับมาแล้ว น้องหยกขอบคุณใจส้มค่ะทุกคนเที่ยงคืนแล้วฝากวนใจส้มทั้ง4ห้องเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเช่นกันครับฝากวนใจส้ม4ห้องเลยนะครับ ส่งใจส้มกันนะครับ
แม่นกันสวัสดีครับ
คุณพลอยสวัสดี
พี่แอนขอบคุณครับพี่สอนขอบคุณครับ
ขอบคุณใจส้มค่ะชาโบ
16 คน16 คนขึ้นลงขึ้นลง
16 คนนะครับ
16 คนเร็ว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 พี่โน่ขอบคุณครับน้องชาโบขอบคุณครับพี่พัฒนาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาเร็วขออีก6คนครับ
คุณแจงจังสวัสดีครับน้องชาโบขอบคุณครับ
คูณ2เรามีแต้มคูณ2นะกำลังจะ
ได้ไหมได้ไหมขออีก4คนครับ
อีก4คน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 2คน2คน
2เท่านั้นคนเดียว
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
แล้วพี่สอนขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
คูณ2คูณ2ไปได้เลยครับทุกคนมีกี่ตุ่มกดให้หมด คูณ2
ตอนนี้คูณ2ครับ
12 วิฮะมีกี่ตุ่มกดให้หมด นี่ยังอยู่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เทียนอยู่กรุงเทพใช่ไหม
อยู่กรุงเทพครับพี่โจใช่ใช่
แจกดวงได้นะครับ
เต้เคยเจอพี่โจยัง
ครั้งแรกเลยครับ
ผิดเองที่รู้ตัวช้าที่จริงรักเธอเสมอ
ใช่แต่ไปดูพี่ไปดูเตชินร้องเพลงบ่อยมากกดเป็นเพื่อนไปแล้วด้วย follow ไว้แล้ว
จริงเหรอครับขอบคุณมาก
ใช่ครับครับผมร้องเพลงเพราะฮะ
ไว้นะครับ
ครับเป็น FC อยู่ฮะ
เฮ้ยผมชอบเพลงพี่มากเพลงนี้
ขอบคุณครับ
ทำไมผมจำพี่ไม่ได้วะผมขอโทษ
อ้วนขึ้น
ผมขอโทษ
ไม่ตอนแรกพี่ก็นึกว่าเอ้ยเคยเจอกันแล้วหรือยังวะหรือว่าแบบ
ไม่เคยเลยครับ
อ๋อดีครับแนะนำมารู้จักกันแนะนำมารู้จักกันครับ
มีคนเคยขอ
ป้าอ้อสวัสดีครับ
ร้องให้นะรู้ตัวช้า
ขอบคุณครับ ใช่แต่เราเป็น FC เขานะแต่ชินเรากดติดตามเขาไว้
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
อ๋อพี่โจกดแต่ชินไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับกดไว้อยู่แล้วครับ ทำไม
ไม่ต้องขยี้
ทำไมพี่
หมายถึงว่ากดติดตามหมายถึงว่ากด หมายถึงว่ากดติดตาม
ไม่พี่โจอายุเท่าไหร่โทษพี่ขอโทษ
39ครับ
อ๋อโอเคครับพี่โจสวัสดีครับ
เป็นพี่น้องเทียนเป็นพี่น้องเทียน1 ปียังไงพานด้วย
ไม่แล้วผมก็เป็นพี่เต1 ปีด้วย ไล่กันมาเลย ไล่กันมาเลย
เรียงกันมาเรียงกันมา
ใช่เรียงกันมา บ้านเราครับเขาไป2,200แล้วครับพี่ฟังเกิน50ครับผม
อ้าวลืมเลยฮะ ขอบคุณแม่ทิวนะครับขอบคุณพี่สอนครับขอบคุณน้องแชมป์ครับขอบคุณคุณอิ๋วคุณจอยด้วยนะครับ
ไป อีก 40วิครับทุกคนปาดได้ปาดปาดได้ปาดปาดได้ปาดเลยนะจ๊ะแม่จ๋า
เออ
ต้องเรียกพี่ตามาอีกคนหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้โอ้เร็ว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 
พี่ตาเชียร์เก่งมากพี่เคอ่ะ
พี่ตาบิวแบบ
เชียร์มันเชียร์มันเชียร์มัน
คือผมก็อยากเชียร์นะแต่ว่ามัน
เออ
ไม่มีใครเลย
ทุกคน26วิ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 
ไปครับทุกคน20วินาทีสุดท้าย
บ้านผมเชียร์ก็เหมือนแบบเหมือนเชียร์ลมอ่ะ
ดูสิ คุณแม่ลงก่อนครับ เขาอาจจะวางแผนอยู่เขาอาจจะวางแผนอยู่
อ๋ออ่ะโอเคไปพิกกี้เร็วเร็วเร็ว
8 7
ไปทุกคน 7 6
เร็วชาบอยมา
5 วิสุดท้ายแล้วครับผม
5 4 3
เร็วเร็ว 3
3
2
2
2
1 ยังไง
1 ให้
ยังไง
ให้
ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง ทุกคนครับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเยี่ยมมากครับขอบคุณคุณอิ๋วครับขอบคุณแม่ทิว
ชอบมอไซค์บิน ชอบมอไซค์วิ่งผ่านมาก
ขอบคุณพี่สอนครับขอบคุณน้องแชมป์ขอบคุณคุณอิ๋วน้องจอย
เครียด
ขอบคุณครับแม่ลมพี่แกมน้องหยกพี่มุกขอบคุณครับ
พี่จูออนด้วยนะครับน้องจอย
บิวไม่ขึ้นบิวไม่ขึ้นเลย
ป้าอ้อด้วยนะครับแล้วก็พี่สอนครับขอบคุณครับ
เอาน้องเจยังไม่นอนเหรอน้องเจป้าอ้อขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนนะฮะ
บิวไม่ขึ้นเลย
พี่เจนนี่สวัสดีครับ
นี่ต้องโดบกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวร้องเพลงรู้ตัวช้าดีกว่าร้องให้เจ้าของเพลงฟัง
ขอบคุณครับ
เรากดไปอีกทีหนึ่งก็ได้มาเรากดไปอีกที
แต่ผม เป็นเจ้าของเพลงที่ไม่มีคาราโอเกะเพลงตัวเอง
โอ้พี่ เออเฮ้ยไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
นี่ไงมัน
ไม่มีคาราโอเกะในบ้านแดงไม่มี
มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยพี่นี่อันนี้ได้ไหม
เอา
จากก้องแก๊ง
มันเป็นเวอร์ชั่นพี่โอ๊ตใช่ป่ะ
ก้องแก๊งก้องแก๊งหน่อยฮะ
เออมันมีเวอร์ชันกองกลางอันนี้พี่
ครับจะเป็นแบบเวอร์ชันก้องแก๊งก้องแก๊งนิดนึง
แต่เพลงนี้เพราะมากนะ
ขอบคุณครับ
แล้วถ้าเวอร์ชันเนี้ย
สวัสดีครับพี่จักรสวัสดีครับ
ปกติเวลามีคนขอให้ร้องใช่ไหมเตชินพี่ก็จะร้องสดอย่างเดียว
อันนี้ไง ชิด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 
เออ
เออ
ชิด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 
เนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันพี่โอ๊ตใช่ป่ะอันนี้เวอร์ชันพี่โอ๊ตป่ะ
เพราะว่าฉันนั้นไม่ทันคิดทำอะไรผิดไป
ได้อยู่
อันนี้ได้อันนี้ได้
เกือบจะหลา
ฝันดีค่ะน้องโยกฝันดีครับ
ยอย่าง และไม่เคยแค่อะไร ที่เธอนั้นคอยถามคอยห่วงฉันก็มองว่าเธอห่วงจนเกินไกล
เสร็จยัง อ้วน
บอกให้เธอไปไกลๆแต่
เดี๋ยวไหนเสร็จยัง
ตอนนี้ คนที่เอาแต่พักใส ปวดหัวใจ มองอะไรก็เป็นภาพเธอ จบไปก็นานห่างกันก็ไกลแต่ใจทำไมยังรัก
22 คนครับ 22คนครับทุกคน
และคิดทุกวันว่าอยากย้อนไปทำอะไรดีๆ
พี่เลขอบคุณครับพี่ตุ๊กขอบคุณครับพี่มิ้นขอบคุณครับ
22 คนนะครับ
พี่บัวทองพี่ปอขอบคุณครับเตะร้องโคตรของ
ให้เธอ ผิดเองที่รู้ตัวช้า ที่จริงรักเธอเสมอ
พี่ฟ้าขอบคุณครับพี่เอ็มขอบคุณครับพี่เก๋ขอบคุณครับพี่ใจพี่เก๋
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
ขาดเธอ
พี่เอ็ม
ลงขึ้นลง
เพิ่งรู้ว่าฉันก็ไม่
คนละอันนะครับคนละอัน
อ๋อขอบคุณครับคุณอีกหนึ่ง
เหลืออะไร
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
คน
พอนะพี่
ขอบคุณครับพี่แนนขอบคุณ
พี่ต้องกลับมาร้องเพลงนะจริงๆพี่โจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหเพราะมาก
อีก10คนอีก 10คน 10คน10คน10คน10
ขอบคุณครับ
เพราะมาก
คน
เพลงพี่ดีมาก ใครเขียนนะพี่ตอนนั้นอะ
พี่ฟองเบียร์ครับ
อ๋อ
ครับ พี่ฟองเบียร์เขียน
แต่ตอนนั้นคือพี่อยู่ RS เนาะ
RS ครับแต่ว่าโปรดิวเซอร์เป็นพี่เอฟูครับรู้จักกับพี่ฟองเบียร์ก็เลย
พี่บัวทองสวัสดีครับ
ข้ามไปให้พี่ฟองเบียร์เขียนให้
อ๋อ
ข้ามค่ายข้ามค่าย
เออพี่นี้เพอมาก
ครับขอบคุณครับ
อุ้ยฝั่งนู้นมีนวม
คุณสามทุกคน
ส่งทำไมบูสเตอร์ให้กูมีคะแนนก่อนได้ไหม
ขอบคุณครับ คุณมือด้วยสวย
คะแนนเท่ากันเลย เราคะแนนเท่ากันเลยเต
นี่ไงคุณอิ๋ว ใครมีการ์ดนะครับเมื่อกี้
อุ้ย
พี่จูออนด้วย พี่จูออนหรือเปล่า คุณอิ๋วขอบคุณครับ
ยอม
อะไรไม่รู้อ่ะสวยมาก
คุณสามคนแล้วฮะ
โอเค
คริสตัลบอล
เออ
สวย
ขอบคุณ
ชนะ
มากพี่
ครับพี่จอยขอบคุณ
ไปเลย
ขอบคุณ
นะครับ
อุ้ยคนงามแห่งสยามขอบคุณครับ
ครับ แม่ทีขอบคุณครับพี่ปอ
โอ้ย
ขอบคุณนะครับคนงามขอบคุณค่ะ
พี่ฟ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวยมาก
พี่จูมีการ์ดอะไรนะครับเมื่อกี้
อุ้ยคนงามขอบคุณค่ะอุ้ยมีของขวัญใหม่เหรอสวยจัง
มีติดนวมปะ
แด่โอ้ยของขวัญอันนี้ได้เลยฮาโลวีน
ใช่มีติดนวม
ใช่ของขวัญฮาโลวีนสวยครับ
น้องจีสวัสดีค่ะ
ของขวัญฮาโลวีนมาแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ตอนนั้นพี่โจออกเป็นอัลบั้มป่ะพี่หรือว่าออกเป็นซิงเกิลครับ
เฮ้ยผีล้อ
ตอนรู้ตัวช้านี่เป็นซิงเกิลครับแต่ว่าพออัลบั้ม2เป็นอัลบั้มเต็ม
ขอบคุณครับพี่หญิงขอบคุณครับ
คุณครับน้องของขวัญเก่าๆน่ารักเยอะนะพี่เล็กสวยมากสวยจริง
อ๋อแต่พี่ก็ยังเป็นอะไรนะโ
ใช่ครับต้องแต่ต้องไป
ดโจ
เรียกว่าเป็น
อยู่เกาหลีก่อนนะ
ไม่ใช่
โจป๊อปครับ
โจป๊อป
ปีที่แล้วอะผม
โจป๊อปฮะโจป๊อป
อะไรเป็นโดโจวะ
แม่โจโจ้
<laughs> ขนมเปล่าไอ้ขนมสมัยก่อนว่าไอ้ที่มันเป็นแบบ
พี่เลอยู่ออฟ
เกลียวๆป่าวะใช่ปะ
โจป๊อป
มันชื่อโดโจ้ปะ
โจป๊อป
น่าจะขึ้นอยู่กับ
อันนั้นโอโจโอโจ
ว่าอยู่ประเทศไหน
โอโจอันนั้นโอโจ
อ๋อโจ
อันนั้นโอโจอันนั้นโอโจ
ไอ้โจป๊อปโอเค
อันนี้โจป๊อป
แล้วพี่ป๊อป
เคยกินนี่ไหมครับคำคำ
ไปไอเลน ทัน
คำคำ
อะไรนะอีกอันหนึ่งที่
ขนมไม่เอาเลยเอาแต่ของเล่นน่ะ
ไม่ได้ยินน้องแพนเลย
ข้าวโพดอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ขนมไม่เอาเลย
ผมอยู่ข้างนอกอะเสียงมันอาจจะดังนิดนึง
คอนพับเหรอฮะคอนพับเหรอฮะ
ลืม คอนพับคอนพับใช่คอนพับ
คอนพับคอนพับอร่อยคอน
อ่
ผมพยายามตื่น
พับอร่อยคอน
า
นะ
พับอร่อย
คอนพับ
โอ้แล้วห่างเท่ากับว่าผมห่างกับพี่เล6 ชั่วโมง
พี่ป๊อป
เออแต่ถ้า
ไปทำงานเมืองนอกแล้วครับแต่ชิน
เอ้ยไม่ใช่ 42สิ
อยู่เมืองนอก
อ๋ออยู่เมืองนอก
ครับอยู่เมือง
2
แล้ว
นอก
ชั่วโมงอยู่เมืองนอก
นี่คือพี่โจอยู่กรุงเทพป่ะครับหรือว่า
พี่จูออนสวัสดีค่ะ
ลำปางครับ
ขอบคุณครับ
ลำปาง
ลำปางครับ
อ๋อจริงๆพี่เป็นคนลำปางเหรอครับ
เป็นคนลำปางครับ
อ๋อ
อ่ เหงาเท่าลำพังไหมฮะ
อยู่ใกล้ๆพิษโลก อยู่ใกล้ๆพิษโลกอ่ะ
อยู่ใกล้พิษโลกอ่า
อยู่ใกล้ๆพิษณุโลกอ่ะ
ได้ดีได้ดีพี่โจเอาดี
พ่อหนุ่มพิษณุโลกอ่ะพ่อหนุ่มพิษณุโลกอ่ะเออ
ตอนนี้หนุ่มพิษโลกไปอยู่กรุงเทพแล้วฮะ
ใช่เดี๋ยวต้องไปดิฟรถกับพี่โจซะหน่อยละ
ออกัสสวัสดีค่ะ
จัดมาฮะจัดมา
เออทำไมไม่ใส่หูฟังเข้ามาวะ
ห้า
โอ้ย
สี่
ผมขับเกิน120ก็ตื่นเต้นแล้วพี่โจ
2 1 0
พี่กินสวัสดีครับ
ปาดไหม
โอ้โห
โอ
ไม่มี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 
้
ขอบคุณ
ยาก
ยขอบคุณค
มาก
มาก
รั
ครับพี่เล
บ
พี่บัวตองพี่ฟ้าแม่คิวพี่พีขอบคุณ
พี่หญิงขอบคุณครับ
เล
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สอนคร
พี่แกมั
ค่ะแม่นมด้วย
บขอบคุณโซเลิฟครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คุณอิวครับ
พี่มดตะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณจอ
นอยแคน
ขอบคุณคนงาม
ยครับ
ดี้คราวขอบคุณ
นะครับคุณหญิงนะคร
ขอบคุณพี่จูออนน้อง
ครับ
มากมาก
ับ
แชมเปญด้วยนะครับ
น้องอิ๋วขอบคุณ
คุณโจ๊ก
แล้วก็คุณบัว
ค่ะ
นะครับน้องแก๋มคุณจีน้องชาโบ
ตอง ขอบคุณครับขอบคุณพี่สอนและคุณอิ๋วมากๆครับ
พี่ชนก พี่บตนอยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เออ
นี
โอเคพี่โจ
่
ตื้อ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 
ยินดีได้รู้จักนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามผมด้วยนะครับพี่เดี๋ยวไว้เล่นกันครับ
เช่นกันครับเจชินครับขอบคุณครับ ได้ครับผม
แล้วปกติคอนเทนต์พี่ในห้องคือร้องเพลงเหมือนกันป่ะครับ หรือว่า
ครับร้องเพลงเหมือนกันครับร้องเพลงพูดคุย
พี่โจนี่เขาอุปกรณ์เยอะนะแต่เอาดีๆ
บ้าว
จริงว่า
เขา
บ้าว
ของครบครันนะเขาของครบครันนะคนเนี้ย นะบอก
<laughs> บ้าว
พี่โจ พี่โจบอกว่ากูก็เก่งอยู่ว่าน้องมันจะส่งอะไรมาวะ
<laughs> นั่นน่ะดิ
โอเค
คิดอยู่จะหยิบอะไรดีวะเนี่ย
พอเดินทางปลอดภัยนะ เที่ยวให้สนุกนะครับ
ไปครับพี่พี่สวัสดีครับขอบคุณครับพี่โก้พี่เตพี่
โอเคน้องแพนเดินทางปลอดภัยคร
พอ
ขอบคุณ
ับ
พอเดินทางปลอดภัยคร
ผมต้องเรียกพี่ว่าพี่โจหรือ
ับแต่ชินขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่โจ
ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
เอาจริงๆแล้วอ่ะ
พี่โจครับพี่โจครับ
เพราะว่าตอนออกอัลบั้มพี่คือโจป๊อป
พี่โจ
โจป๊อปครับจริงๆพี่ชื่อโจโจ้ฮะตอนนั้นเขาบอกว่าโจดูอินเตอร์กว่า ก็เลยเป็นโจป๊อป
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเรียกกันจะเป็นโจครับ
อ๋อ โอเคผมได้เรียกถูก
ก็เรียกพี่โจดีกว่า
พี่โจดีกว่าโอเคได้ครับ
พี่โจ
โอเค พี่โจขอบคุณนะครับพี่เทียนขอบคุณนะ
ครับผม
ครับพี่
ครับ
ครับ
พี่ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผม
ครับบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับเจอกันครับพี่โจขอบคุณครับเต้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับป้าปอขอบคุณครับน้องเทียนขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณคร
น้องแพนขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่เจน
ับ
ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะครับ ไปละเดี๋ยวจะ save แบตไว้ดูหนังบนเครื่องละ ไปแล้วนะครับ แม่ ยังไม่นอนเหรอจ๊ะ ไปนอนกันทุกคนฝันดี เจอกันพรุ่งนี้ มีสายตามาอีก เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณทุกๆคนมากๆที่มาหากันนะบ๊ายบายเที่ยวสนุกนะเด็กเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับไปละบ๊ายบาย พี่โบตองขอบคุณ เออรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้เลย ล้อเล่น บ๊ายบายครับ เอานะบ๊ายบายกล้องก่อน